วันนี้นะครับเรามาอยู่กับนักลงทุนนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาสวมโฉนดนะครับ สวัสดีครับน้องอายครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอายทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์พวกเครื่องเลเซอร์อะไรเงี้ยค่ะ
ใครสนใจเครื่องมือแพทย์ต่อน้องอายได้เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นทำงานอะไรอีกครับ
ได้ค่ะ ขายของทั่วไปแล้วก็ออนไลน์แล้วก็ขายผลไม้หมดเลยค่ะ
ใคร โอ้ยทำหลายอย่างมากเลย
คือทำหลายอย่างใช่ค่ะทำ
พี่ถามว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบต้องทำหลายๆอย่าง
มาหมดเลย มีครอบครัว
อ่
มีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยเราจะต้องไม่ให้ลูกลำบากนะแล้วก็คืออสังหาเนี่ยศึกษามานานแล้ว
ศึกษามานานละประมาณกี่ปีหลักปีได้ไหม
ใช่ เกือบ10 ปีได้แล้วเพราะว่าใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีเพราะไม่มีใครแบบว่ามานั่งมา
เกือบ10 ปี เออ
support เพราะว่าอายเป็นคนแบบว่าไม่พ่อกับแม่ก็ไม่ใช่ว่ามีเยอะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
คือ support ตัวเองตลอดไม่มีใครมานั่ง support ให้เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเพจนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เรียนอย่างนี้อย่างนี้อยากเข้าไปเรียนคอร์สอย่างเงี้ยกลัวโดนหลอกกลัวอะไรนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืม อ่า อ่าฮะ
พอตอนนี้เริ่มมีกำลัง
อืมอืมอืม
ก็เลยเฮ้ยลองดูนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลาศึกษาเป็น10 ปีเลย
ใช่
แล้วเคยคิดว่าจะทำเองไหม
เคยคิด
แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ทำเองดีกว่าเราหาที่ปรึกษาดีกว่า
คือถ้ามันทำเองอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนเพราะไม่มีคนแนะนำถ้าเราไปเองลองผิดลองถูกเราไม่ได้มีทุนขนาดนั้น
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่แล้วก็เลยแบบเออค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนเอาความรู้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ตอนนี้
อ่า เออ โอเค
<laughs> ตอนพร้อม
โอเคทีนี้หลังจากที่ดูมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอะไรที่ทำให้น้องตัดสินใจลงทุนอสังหากับพี่
คือรู้สึกว่าตัวเองอะทำงานที่มั่นคงแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองที่เคยเรียนรู้มาก็คือ
อ่าอ่า ครับ
มันต้องมีทุนที่จะลงอสังหา
ใช่ อืม
แต่พอเริ่มแบบเห็นในเพจเยอะๆเยอะๆขึ้นเฮ้ยเขาเป็นพนักงานเงินเดือนทำไมเขามีคอนโดได้แล้วเราอะเฮ้ยเราก็แบบเป็นพนักงานเงินเดือนเหมือนกันแล้วก็เลยลองหาศึกษาไปในเพจของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็ทักไปหลายเพจมาก
อ่า อืม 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 อ่า ทักไปหลายเพจ
หลายเพจมาก
น้องเขาช้อปปิ้งจ้ะช้อปปิ้งแล้วเป็นยังไง
<laughs> ไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านแบบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เลยแบบลองทักมีของพี่ซีนี่แหละที่แบบว่าลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยของพี่ซีก็ดูไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนที่ทักไปก็ยังไม่มั่นใจนะ 50-50เหมือนทักไปเริ่มแบบเฮ้ยมาเซ็นสัญญานะเซ็นนู่นนี่นั่นนะอ่ะเริ
เออ อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า อืม อ่า อืม อ่า อ่า อ่าอ่าอืมอืม่
มแบบโดนหลอกหรือเปล่าเราก็เข้าไปดูว่ามีคอนโดจริงไหมอะไรเงี้ยมันมีคอนโดจริง
อ่า อ่า อืม อืม อืม
แล้วก็รูปอะไรอย่างเงี้ยส่งมาก็คือแบบมันเป็นของจริงหมดเลยก็แบบเช็คแบบทุกอย่าง
เออ เขาเช็คเห็นไหมนอกจากเขาช้อปปิ้งแล้วเขายังเช็คด้วย
จริง เช็คเช็คทุกอย่าง
ว่าของแท้หรือเปล่านะฮะแล้วสรุปคือของจริงไหม
ได้ จริง
ของจริง
แล้วก็เงินไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว
เออเออ ไม่ได้ใช้เงินแล้วใช้อะไร
<laughs> ไม่ใช้เงินเซ็นอย่างเดียว
อ่า
เซ็นแบบเมื่อยอ่ะ
แล้วน้องใช้อะไรในการลงทุนอสังหาถ้าไม่ได้ใช้เงิน
ใช้สลิปเงินเดือนค่ะ
ใช้สลิปเงินเดือนนะครับทีนี้คือเราก็เลยเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนที่เขาเป็นพนักงานประจำที่เขาไม่ได้ใช้เงินก็คือใช้ในตัวสลิปยื่นกู้เองแล้วความรู้สึก feeling ก่อนแล้วก็หลังเป็นเจ้าของคอนโดเป็นไงครับ
ใช่ ใช่มันง่ายมาก คือรู้สึกแบบดีใจมากเพราะว่าไม่เคยมีแบบคือเป็นชิ้นแรกของตัวเองเลยที่แบบว่าชิ้นใหญ่ที่สุดรู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์แม่ด้วยเพราะว่าตอนที่ทำคือไม่ได้บอกแม่เลย
เออ อืม อ่า อืม เออ
มาบอกตอนที่ได้แล้ว <laughs> แล้วก็แม่มาดูใช่
แล้วก็พาแม่มาดู แล้วแม่ว่าไงบ้าง
เออมันดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบว่าดื้อ
ดื้อเกเร
อะไรอย่างเงี้ยดื้อเกเรอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบตอนนี้คือแบบดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยภูมิใจ
เห็นไหมว่าไม่ว่าทุกคนนะครับจะผ่านอะไรมาในชีวิตนะต้องบอกอย่างนี้นะว่าเราตั้งต้นใหม่ได้เสมอแล้วก็การที่เรามีคอนโดเนี่ยมันก็จะช่วยเปลี่ยนมุมมองเนาะความคิดของเรานะในเรื่องของการลงทุนและเรื่องของการบริหารการเงินด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับก็วันนี้ส่งมอบโฉนดนะครับให้กับน้องอายก็ congratulation นะครับเป็นเจ้าของคอนโดเรียบร้อยหลังจากศึกษามา10
ค่ะ
ปีนะฮะในที่สุดก็เป็นเจ้าของคอนโดนะครับแล้วก็ห้องที่นี่เนี่ยก็สามารถที่จะปล่อยเช่าได้ก็คือหลักใกล้ๆหลักหมื่นเลยมีอะไรฝากบอกเพื่อนๆไหมที่สนใจเรื่องการลงทุนอสังหาแล้วก็ศึกษามานานนะแต่ยังไม่ได้ลงทุนสักที
อันนี้นะคะบอกเลยว่าไม่หลอกตาไม่เสียเงินเลยแค่ใช้สลิปเงินเดือนเซ็นอย่างเดียวจริงๆค่ะอันนี้
โอเค
confirm
โอเคจ้ะ